เดี๋ยวพี่ถามยู
ไหนพี่ของจริงของจริง
ID เขาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถาม UID เขาก่อนนะว่าเขา UID อะไร เดี๋ยวพี่ถาม UID เขาก่อน พี่เขาชื่อพี่ไม้นะครับผมพี่ไม้อายุ27
มัน ว่า
ปี
ว่าสาวพี่
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่แต่งปืนนะ
โอ้ว่าแต่
ตีเลยแทน เขาเรียกอะไรละ QQ9 ลืมชื่อปืนหมดแล้วแม่ง
ดีคิว9ผมบอกเลย
อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน เริ่มจากอัพเวล
พี่ไม่ต้องแต่งยกไวนะมันยกไวอยู่แล้ว
ใช่พี่จะแต่งพี่แต่งของพี่เลยสูตรพี่เลยลองดู
เอ้ยอย่าไปแต่มันแรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวนอนมันเยอะนะพี่
ใครบ้างพี่ใคร อะไรบ้างครับ
พี่ไม่สนนะเรื่องแรงดิ่นแนวตั้งอ่ะพี่สนระยะมัน
สูตรสูตรสูตร
ไม่ผมบอกแรงดีดแนวนอนพี่
อ๋อ
แต่ว่ามัน
เห็นมัน
ไม่มีของแต่งแรงดีดแนวนอน
นั่น มันบอกว่ามัน ยิงแบบไม่เล็งมันจะความแม่นยำสูง ยิงแบบไม่ความแม่นยำสูง
ใช่ป่ะ
เอาก็ไปดูดิอัปเดตในอันนั้นนะที่มันเขียนนะ
คืนเมื่อคืนพี่ปั้นยังเล็ง
เล่นใหม่
อุ้ย
ยิงมึงยังด่าเขาเลย
เออเมื่อวาน
ไม่รู้ว่า
เมื่อคืนเนี่ยด่าพี่ปั้นอยู่เลยอะ อย่างเงี้ย
อะไรนะ
เมื่อคืนพี่อัดเมื่อคืนเล่นอาวีพี่ปั้นเล่นเอลสูยิงไม่โดนไอ้เจ๋งบอก
เหรอ
แต่งปืนคุยเลยเนี่ย
นึกว่าฟุกเล่นไงเออผมก็ไม่อ่าน
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่เล่นอะไรของมึงเนี่ยใส่ของ
ชื่อ
เฮ้ย reload เร็วเห
แต่งอะไรวะ
เออพูด
รอ 15เอาอันนี้ก็ reload 15
แล้ว
เลยพูดไปเลยโอ้โห
แล้วพวกผมก็ปล่อยให้เงียบไปแล้วก็บอกแล้วก็ถามไอ้เจ๋งเจ๋งด่าใครอ่ะ
<laughs>
นึกว่าฟุกเล่นไงพี่
ไอ้เจ๋ง
เออลืมอ่านชื่อ ชิบหายเลย
ด่าแล้วพี่ปั้นสำนึกไม่ทันเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวรอพี่เขาตอบแป๊บนึง
ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหน
พี่เขายังไม่ตอบเดี๋ยวรอเล่นกัน4 คนก่อนก็ได้ พี่เซตก่อน
เพชรเนี่ยใครขอเข้ามา
ไททันมา
ไททันเนี่ยไททัน
อ๋อ
ไททันมา
เด็กน้อยเด็กน้อยขอเข้ามาเด็กน้อย
ได้เอาแรงตกเหรอใครทำ แรงหนูตกบอกพี่มา ใครทำหนู
อันนี้ว่าไหมอ่ะพี่
อะไรพี่ไม่เกี่ยว
<laughs>
เอาปะล่ะ
น้องน้องห้าวเอง
อยากเอาเหรอ
มาพร้อม อ่า
อันนี้ไงพี่โหมดเนี่ยโหมดเคาน์เตอร์ไตอ่ะโหมดเคาน์เตอร์ไตอ่ะ
เอาด่านมันในนี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะลองปืน <laughs> พี่จะลองปืนเอาหมวกกับเดี๋ยว
โหมดเคาน์เตอร์ อ่าลองปืน
ค่อยเอาด่านนี้กันนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอ้าเดี๋ยวพี่ไมค์เขาส่งมาละโอเคเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน เอ้าไม่ตะเกียบไป2 อันเอ้า
ตึง
จะตึงแค่ไหนกันเชียววะมีปืนเทพ
ถ้ามีปืนเทพ
ไม่รู้ความแม่นยำมันตรงเปล่านะเดี๋ยวลองยิงดูเดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งเอา
ตัว เอ้ย เอ้ยบอท spoil ตัวละครใหม่ เอ้ยตัว skin
เหรอ เดี๋ยวลองระยะยิงเล่นๆดิ อุ้ยอุ้ยดีด <laughs> ดีดแนวนอน reload เร็วโอเค อุ้ยวิ่งค่อนข้างเร็วนะเนี่ย
สู้เอ็มสาม
แตกดึง แตกสองอุ้ยรุดเร็วมากเลย แตกสาม โอ้โหปืนไม่อยู่เว้ยนี่แนวนอน อุ้ย เฮ้ยเป็นปืนเดียวที่พี่คุมแรงดิดแนวนอนไม่อยู่นะเนี่ย
โอ้ข้างหลัง
โหพี่แต่คนเล่นฟินิกไว้ติด scope เอาไว้วะ เฮ้ยแตก แตก แอบเลยยิงติดหนักแม่งยิงหนักมาก
โอ้โห
แตกแตก
นึกว่าแรงเหรอพี่น้อง
ปืนยิงหนักมากอะ damage หนักไปอะดูดิ แตกแตก แตก <laughs> เฮ้ย65นะแม่งยิงมาอะ แตก <laughs> แตกแตก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปืนเฟี้ยวปืนเฟี้ยว แตกอะ <laughs> ปืนเฟี้ยวปืนเฟี้ยว เดี๋ยวมึงได้เดียวกับกูนะ
เฮ้ยมันได้วีโทมันได้วีโทใครได้วีโท
พี่ ไปโดพี่ใจเย็นอย่าโลกอย่าโลก ยิงไม่โดน เอ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้ยปีโดกากมาก นี่แน่ไม่ต้องเล่นนี่แน่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น มันเข้าไปแล้ว ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ลาดโอ้โหลาด
ไม่ต้องเล่น ออกไปข้างนอก แตกเลยครับแตกเลยครับโอ้จะเอาปืนบอมยิงไม่โดน ว่าไป นี่แน่ อะไรครับเอาไปจงเอาไปจี เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด หาปืนก่อน กระแตกก็บอก โอ้โหปืนกู เดี๋ยว ปืนมันอยู่ไหนหมดวะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวทิ้งกันมา อ้าว
Enemy in sight.
แม่มา <laughs> นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
ออกเกมไปเลย
อะไรอ่ะ นี่แหละไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นปืนใหม่ปืนใหม่ดีน้องๆปืนใหม่ดีพี่บอกเลย
ด้องมันไม่เอาอะ
เนี่ยยิงอยู่เนี่ยโคตรดีเลยตุ้ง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  เออ เออ ปืนใหม่ดีปืนใหม่ดี ไม่มีโอเค อุ้ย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  แต่มันต้องแต่งรถเล่นแนวนอนเนี่ยแต่งรถเล่นแนวนอนแม่งก๊อตเลย แต่อันนี้ก็คุมได้อุ้ยหูโด RPG แต่อันนี้ก็คุมได้เนี่ย ว่าไม่อันนี้มาก อ๋อตรงเลยมันต้องยิงแบบไอ้นี่เลยวะ ยิงแบบค้างเลยอ่ะ ถึงจะนิ่ง อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ เอาว่ะ
Targets in sight. Contact with enemy.
อะไรครับอุ้ยตกกระจายเลย เฮ้ยเขาเก็บปืนไปเล่นเว้ย เรียบร้อยหมดเล่น <laughs> ปืนดีจัดปืนดีจัด ดูแต่งโคตรยาว โอ้โหดูปืนดีโคตรดีโอ้โห10 กว่าตัว อันนี้พี่รู้ละมันมีท้าย RTC รถแนวนอนทำไมพี่รู้ละ รู้แล้วรู้แล้วรู้ละ
ไหนบอกพี่ มาซ้อมปืน ลองปืน
อะ
แล้วพี่ใช้ BTOL ทำไม
<laughs> มันขึ้นให้กดอ่ะ นี่ไงมันมีรถแล่นดินแนวนอนเว้ย ความแม่นยำมันเล็งยิงแต่ลดระยะ มันเท่าไหร่วะ ลดเวลาในการเล็งยิง18เลยเหรอ แล้วใส่นี้มันเล็งเร็วเท่าไหร่อ่ะ อ๋อที่พี่ใส่เร็วๆมันไอ้นี่ความเร็วมัน2เอ้ยลอง18ดิ อันนี้ลดแรงดิดแนวนอน แล้วมันจะนิ่งมากเลย น่าจะนิ่งกิฟเลยอะ ใส่ท้ายไปอย่างเดียว เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน ด่านใกล้ๆหน่อย ด่านนี้กัน ใครยังไม่โหลดครับ กดโหลดด้วยนะจ๊ะน้องๆ เดี๋ยวพี่จบตอนนี้เดี๋ยวพี่ไปกินมาม่าก่อนนะ มาม่าแม่ทำมาให้หิวมากเลย น่าจะอร่อย มา <laughs> อุ้ย แต่เป็นปืนเดียวนะที่พี่คุมแรงดิ่นแนวนอนไม่ค่อยอยู่อะ แล้วแรงดิ่นแนวนอนปืนนี้สูงมากเลยอะถึงมันต้องแบบมีท้ายเพื่อแบบลดแรงดิ่นแนวนอนมา
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนมันโกงไปแล้วไอ้เหี้ยปืนไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วมันจะดีกว่า F13 ไม่ได้นะไม่ใช่ละ
เอามีคน
เฮ้ยเลงก็ไม่ได้ช้าเกินเนี่ยพี่แต่งแบบเลงช้ามาเว้ย
Enemy contact.
อุ้ยถูกใจพี่เลยอ่ะ การ์ดเอาแต่งพี่ไปเล่นบอกเลยถูกใจแต่มันเล็งช้าแต่บอกเลยแม่นแม่น แม่นมาก
เละบอกเลยมึงเละเอามึงให้เละไอตัว sniper
Contact with enemy!
เฮ้ย นี่เล็งช้ามากเลยเนี่ยมันยังแบบเล็งเร็วเลยอ่ะ
Enemy contact!
ปืนมันไอ้นี่จัดอ่ะมันเล็งเร็วมากเลยอะปืนอ่ะ แม่นแล้วนิ่งด้วย ยิงไกลด้วย
Get down! Sniper! Sniper! Enemy contact!
จำเบรก22อ่ะยิงไกลอ่ะ โหลงแรงสบายแล้วปืนเนี่ย
Targets in sight! Contact with enemy! Targets in
วีโทอีกแล้ว กระสุนหมดอ่ะ
Targets in sight! Enemy contact! Sniper! Enemy contact!
เฮ้ยไม่กล้ายิงกระสุนหมด มาโทรเลยกันกระสุนหมดอ่ะ
บอดยิงหัว
ต้องบอกคมๆอ่ะ
โอ้พี่อาร์ตไหนบอกจะมาลองปืนโหแย่ไปหมดเลยอะดู
อ๋อโอเค
โคตรแย่อะโอ้โคตรแย่รับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาวิดีโอออกรอบหน้า เฮ้ยปืนมันดีจริงเมื่อกี้เดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวพี่ส่งของแต่งให้ ของแต่ง MP พี่บอกเลยใครใช้เส้นเนี่ย โคตรนิ่งแม่นยิงไกลด้วย นิ่งแม่นแถมยิงไกลอ่ะโคตรดีอ่ะ เอ้าเดี๋ยว no scope โดนใครอ่ะ อ๋อไม่ใช่
Targets in sight. Enemy in sight.
เฮ้ย Phoenix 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 เขาแต่งอะไรมาวะเนี่ย Phoenix
Targets in sight. Sniper.
เอือ มาปืนเราดีว่า
Targets in sight.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่ข้อเสียพี่เห็นละมันโยกช้ามากเลยข้อเสีย
Down. Sniper.
โยกช้าจัดๆเลย
Enemy contact! Contact with enemy! Targets in sight!
แต่แรกมาด้วยแบบมัน damage ที่มันเวอร์อลังการ ดูดิเนี่ยเห็นหน้าแป๊บเดียวแตกก็
Enemy in sight! Contact with enemy!
Snipe
Enemy in sight! Targets in sight!
ว้าเอาด้านหลังด้วยว่ะพี่ยิงเพื่อนทำไมวะน่ะ
Targets in sight.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดน4 นัดตายอะบอกเลย เอ้ย5 นัดตายมั้ง5 นัด แต่มันรวดเร็วมากเลย
Targets in sight.
5 นัดคือแป๊บเดียว
Enemy contact. Contact with enemy. Enemy contact.
Back up. Changing mag. Cover me.
Contact with enemy.
ไอ้แจ๊บมึง sniper มึงตุ๋ยตูดกู
เนี่ย 5 นัดคือแบบแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวหายอะ
มึงจะไม่ได้เล่น
เวอร์ไปแล้วปืน
ปล่อยหมามาเพื่อน
ยิงหมาแตกนี่แน่นี่แน่
Targets in sight.
โอ้ยแบบแม่เล็งมันก็ไอ้นี่อยู่
แค้นมันแค้น
แตกปลาอยู่
Enemy in sight.
เอ้ยมันก็ไม่ได้แตกปลายมากนะยิงแบบไม่เล็งอ่ะ
Changing mag.
โอ้โหแตกอยู่นี่หว่าแตกเยอะเลย
Get down.
อยู่ข้างบนพี่
เออ นิ้วพี่มันไม่เข้าที่เมื่อกี้ หันแล้วยิงเลยลืมไหมนี่ลืมยกนิ้ว
Contact with enemy. Enemy contact. Enemy
วิ่งกับตายนี่ยิงแบบไม่เล็งนี่แน่ อุ้ยเนี่ย
ตายไปแล้วไอ้โง่
ไหนว่าเอาโอ้โห ไม่ทันไม่ทัน
Contact with enemy. Targets in sight.
อุ้ย
Enemy.
อุ้ยเฮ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 ้ย
Contact with enemy. Target down. Contact with enemy. Enemy.
อ้าวนึกว่าจะลงล่าง
Target down.
อืม
Enemy in sight.
บอกเลยในแรงเกินมากเลยเนี่ยปืนเนี่ย บอกเลย ในแรงน่าจะคนเล่นเยอะอะ ไม่รู้กิโลมันจะสู้ไหวเปล่านะปืนเนี่ย ปืนมันแบบเถื่อนมากเลย น่ากลัวอ่ะจริง
บายเพื่อนรัก
ปืนมันน่ากลัวปืนที่พี่จับอ่ะน่ากลัวจัดเลยอ่ะ มันอันนี้พี่แต่งแบบพื้นฐานเนี่ย พื้นฐานแบบแค่เพิ่มระยะมันไปหน่อยเดียวอ่ะแล้วลดแรงถึงแนวนอนคือมันเล่นได้แล้วอ่ะ มันไม่ได้แต่งอะไรมากเลยแต่งพื้นฐานก็เล่นได้แล้ว มันคือไฟตัวนั้นมันไม่ตายวะ
Enemy in sight! Enemy in sight.
Sniper down.
เอาอะ
Targets in sight. Enemy in sight.
เปลี่ยนแม็ก
อืมเออ
Get down! Sniper!
ไหนว่าสไน
Contact with enemy. Contact with enemy.
ไม่มีเว้ย
Enemy in sight. Enemy contact. Enemy down.
แต่สโคปมันเล็งยาก อยู่วะ
Enemy contact.
เวลาเล็งแบบไกลๆอ่ะ
Targets in sight. Contact with enemy. Target down. Reloading. Enemy contact. Enemy Tango down.
เอ้า
Contact with enemy.
สองลูกสอง
I'm hurt.
โอ้ยไม่ตาย ขาดนัดเดียว
Enemy down. Enemy contact. Targets in sight.
เฮ้ยวิ่งไปแล้ว
Enemy in sight.
อยู่มุมนี้
กลายเป็นเศษเหล้าไปดิ
เฮ้ย
ไอ้
แล้ว
นายจะเอาลูกซองมาอะไรกับเราฮะ
ด้านบน เปิดเกาะด้วยด้านบนด้านบนเปิดเกาะแตกครับ โอ้โหโดนหมากัด
จะมาเก็บปืนแต่ตายเอง
เดี๋ยวลองเก็บปืนพี่ลองเก็บปืนพี่ไปเล่นดิ โหดจัด ลูกน้องเล่นได้เหรอปืนมันเล็งช้าอยู่อ่ะพี่แต่งอ่ะ
ฆ่าตัวตายพี่ฆ่าตัวตายเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อเนี่ยเหรอพี่อยู่กับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย <laughs> เอ้า
โอ้ยบอทยิงหัวคมจัง
อะไรมันจะจบแล้ว โอ้ยมันทิ่มใส่พี่ อ่ะกัดเอาไป กัดเอาไป ปืนมาลองไปเล่นดู20วินะ
เอ้า โดดใส่ระเบิดมันอีก
<laughs> กัดยิงไม่โดน
Enemy in sight.
เออ
เอ้าบอทยิงไงชิบหาย
เออบอดยิงหัวพี่เหรอวะ โอ้โหยิงกลางอากาศได้บอดโคตรเฟี้ยว
โอ้บอทมายิงคมไปอ่ะ โอ้โห
บอดยิงคมอ่ะ
ไอตัว AK117 อ่ะ
เออ AK17 ใช่ไหมติดกล้องอันนั้นอ่ะ คมมากเลย โอ้โหบอกเลยแรงเกิน
พอวิ่งผ่านมันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ถ้าใครเล่นปืนเป็นนะปืนนี้เป็นนะบอกเลยแรงโคตรเกินอ่ะ เอาว่ะ แต่พี่ลองนะ
แต่พี่รอ
ไอ้ท้าย RTC อ่ะข้อเสียมันจะเยอะหน่อยเว้ยแต่ท้าย RTC ก็ดีอ่ะแต่พี่ว่าใส่ท้ายแบบเร็วๆดีกว่า มันจะมีคล่องตัวกว่าเว้ย แต่มันก็แลกการที่แบบมันแรงดิ่นแนวนอนอ่ะแรงดิ่นแนวนอนมันดีดไป เนี่ยพี่ว่าเซตเนี่ยแหละ เซตเปลี่ยนแค่ท้ายพอดูทรงกันเนี่ยใส่ท้ายเนี่ยไหมมันจะเคลื่อนที่เนี่ย เร็วกว่า อันนี้แหละ แลกกันแรงดีดหน่อย โอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวนะครับผม แล้วก็ฝากแอดพี่คน คนนั้นมาเล่นด้วยนะครับผม แอดได้เลยพี่แบบพี่ไม้อ่ะฝากเขาเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ก็ไปกินข้าวละบ๊ายบายจุ๊บ งำๆเอาหัวให้ใครดี อ่ะการไปหัวห้องไปละ